สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมาพูดเรื่อง PDPA หรือพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับ กฎหมายนี้บังคับใช้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ชีวิตประจำวันของพวกเราใช้ใช้ข้อมูลเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการกรอกแพลตฟอร์ม หรือว่าซื้อของออนไลน์ครับ ถ้าไม่มีกฎหมายพวกนี้ก็ไม่ไม่มีไม่มี ก็ไม่มีอะไรคุ้มครองข้อมูลของพวกเราได้ครับ อาจจะมีคนเอาไปใช้ในทางที่ผิด วันนี้พวกผมจะมาพูด หกส่วนด้วยกันครับ
PDPA คืออะไร PDPA คือกฎหมายที่กำหนดว่าคนหรือองค์กรที่เก็บข้อมูลส่วนตัวของเรา ต้องขออนุญาตก่อนและใช้ข้อมูลตามที่บอกไว้เท่านั้น ข้อมูลส่วนตัวหมายถึงสิ่งที่ทำให้ระบุตัวตนเราได้ เช่น ชื่อนามสกุล เบอร์โทร อีเมล หรือเลขบัตรประชาชน แม้แต่ข้อมูลสุขภาพ หรือรูปภาพของเรานะคะ ตัวอย่างเช่น เวลาสมัครใช้ เฟซบุ๊ก เราต้องใส่อีเมล เบอร์โทร ซึ่งนั่นก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่ถูกเก็บไว้ตาม PDPA ค่ะ
ทำไมต้องมีกฎหมายนี้ เหตุผลที่ต้องออกกฎหมาย PDPA ก็เพราะว่า ทุกวันนี้ข้อมูลส่วนตัวถูกนำไปใช้เยอะมากโดยที่เจ้าของอาจไม่รู้ เช่น ข้อมูลเบอร์โทรถูกขายต่อให้บริษัทโทรมาเสนอขายของ หรือข้อมูลที่เราโพสต์ เอ้ยกูอ่านข้ามเอาใหม่เอาใหม่
สิทธิของเจ้าของข้อมูล PDPA ให้สิทธิ์เราไว้หลายอย่างเลยครับ หนึ่ง สิทธิของรับรู้ ว่ามีใครเก็บข้อมูลอะไรของเราไว้ไปบ้าง สอง สิทธิในการแก้ไข ถ้าข้อมูลผิดพลาด สาม สิทธิในการลบ หรือขอให้หยุดใช้ข้อมูล สี่ สิทธิถอนความยินยอม ถ้าไม่ถ้าเราไม่อยากให้ต่อ ยกตัวอย่างง่ายๆ สมเราสมมุติเราสมัครงานแล้วบริษัทเก็บข้อมูลเราไว้
ที่ของคนเก็บข้อมูลในขณะเดียวกันองค์กรหรือบริษัทที่เก็บข้อมูลก็มีหน้าที่ชัดเจนค่ะ ต้องขอความยินยอมก่อนเก็บข้อมูล และต้องบอกวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนว่า จะนำข้อมูลไปทำอะไร เก็บไว้นานเท่าไหร่ นอกจากนี้ต้องรักษาข้อมูลให้ปลอดภัย เช่น เข้ารหัสหรือเก็บไว้ในระบบที่ป้องกันชั่ว ป้องกันการรั่วไหลได้ และห้ามนำข้อมูลไปใช้เกินกว่าที่บอกไว้ เช่น ขอข้อมูลไปสมัครเรียนแต่แอบเอาไปทำการตลาด อันนี้ถือว่าผิดกฎหมายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่ทำตามกฎหมาย ถ้าใครละเมิดกฎหมาย พี ดี พี เอ จะมีโทษค่อนข้างหนักครับ เช่น โดนปรับทางปกครองหลายแสนถึงหลายล้านบาท แล้วแต่ความผิดบางกรณีที่ร้ายแรงอาจมีโทษอาญา คือถึงขั้นจำคุกได้ ยกตัวอย่างเช่น บริษัทหนึ่งปล่อยให้ข้อมูลลูกค้ารั่วไหลออกไปโดยไม่ป้องกันลูกค้าเอาข้อมูลไปขายต่อโดยที่เจ้าของไม่ยินยอม อันนี้มีโทษทั้งปรับและจำคุกเลยครับ
สรุปปิดท้ายนะคะ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของกฎหมาย พี ดี พี เอ ซึ่งสรุปสั้นๆ คือกฎหมายนี้ออกมาเพื่อคุ้มครองสิทธิ์ของเรา และบังคับให้องค์กรรับผิดชอบต่อข้อมูลที่เก็บไป เราในฐานเจ้าของข้อมูลก็ควรจะระวังเวลาให้ข้อมูลกับใคร ต้องดูให้ดีก่อนว่าเขาจะเอาไปใช้อะไร และถ้ามีการละเมิดเรายังมีสิทธิ์เรียกร้องได้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้กฎหมาย พี ดี พี เอ ไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัว แต่คือสิ่งที่เราปกป้องเราในชีวิตประจำวัน ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ